สิบสิงหาคม สองห้าหกแปด มือนี้เริ่มงามยามดี มือเฮงมือหมานมือรวย อยู่ดีมีแห้งน้ำสุขูสุคนขบวนแห่เริ่มขึ้นแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกินข้าวพลังสัมผัสศิลปินสาวน้อยขอเสียงคนที่รวยไปนาเนี่ย ขอเสียง สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรโชว์เนี่ย ขอเสียง เอฟ ซี สาวน้อยเนี่ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพื่อโชว์ครับนำขบวนโดยบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ซุ่มเย็นหลายพี่น้องครับ เมื่อนี้ ถือว่าเป็นเมื่อสันวันดี เริ่มงามยามดีเป็นเมื่ออยู่เย็นเป็นสุข
และตอนนี้ครับขบวนบายศรีสู่ขวัญของเราเดินทางมาถึงหน้าเวทีแล้วเสียงตบมือสดๆให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เปียกหมดละ
นำขบวนโดยบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตามด้วยขบวนศิลปินของเรานะครับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วันนี้ครับแม้ว่าฝนสิตกลงมานะ
กีฬาอยู่ข้างหน้าแล้วเนาะผมเนาะ
ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและศิลปิน
ไปว่าได้พี่น้อง คนหลาย
ลำเพลินโชว์นะครับเขาก็สามารถดำเนินกิจกรรมไปได้นะครับนี่คือริ้วแถวริ้วขบวนของขบวนพานบายศรีสู่ขวัญนะครับพร้อมกับนางรำนะครับทั้งด้านหลังสวยงามนะครับ วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่เข้าได้ ร่วมสนุกกันนะครับเชิญผลักดันของ เอฟ ซี นะครับศิลปินของเรานะครับและที่เห็นอยู่ตอนนี้คือขบวนพานบายศรีครับ ตอนนี้นะครับเสบียงของพานบายศรีนะครับเดินทางมาถึงบริเวณทางด้านของเวทีของเขาแล้วนะครับอีกจักน้อยหนึ่งนะครับห้องที่ใดทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณสำหรับนะครับ แรงสนับสนุนจากทุกๆท่าน
ตอนนี้ครับทั้งหน้าเวทีของเฮานะครับคือศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มาพบปะพีพบปะน้องนะครับ สำหรับวันนี้ครับแฟนมิทติ้งครั้งที่หนึ่งนะครับกินข้าวฟังลำสัมผัสศิลปินสาวน้อยนะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ บอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสวดครับพี่น้อง และช่วงต่อไปครับจะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญครับนำโดยพ่อพานนะครับพ่อย่าวเพชรบ้านแพงเรียนเชิญครับ
หรออ่ะตั้งใจเด้อล่ะเด้อบายศรีสู่ขวัญ เออต่อไปนี้ตั้งอกตั้งใจอ่ะประนมมือขึ้นสู่ผู้สู่คนเด้อ <coughs> อันไหนก่อน วางไหนก็ล่ะ โอ้อ่าอ่าโอเคเนาะ อ่าทีมงานสุขุสุคนอ่าพ่อแม่ เอฟ ซีเด้อท่านเด้อ อ่าเป็นการเอิ้นขวัญเอาโชคเอาชัยเอาโชคเอาลาภก่อนจะเปิดฤดูกาล อ่า นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะ วะโต สัมพุทธัสสะ สักเค กาเม จะรูเป สิริคีคารตาเต จัน ตลิเค วิมา เน ทีเป รัตเท จาคาเม ตารุวานาคหะเน เคหะ วัตุม มิเขเต ภูมาชยันตุ เท วา ชราธาราวิสาเม ยาคาคันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยัง มุนิวาระ วจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมสวนากา โล อายาม พทันตา ธัมมสวนากา โล อายาม พทันตา ธัมมสวนากา โล อายาม พทันตา ข อัญเชิญเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในหมู่บ้านในแรกไรนาสวนในป่าอันรกชัดในห้วยหนองคลองบึง ตลอดทั้งภูมิ เทวดา เทวดาที่รักษาอยู่ในที่ราบเรียบก็ดีในที่ไม่ราบเรียบก็ดี ที่ตรับฟังฟังคำพระสักกะมุนีผู้ประเสริฐตลอดทั้ง คนทันและพญายักษ์ทั้งหลายบุญพระรมณีของปู่ศรีสุทโธแม่ยาปทุมมา ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ทั้งเจ็ดชั้นมีชั้น จตุชั้นประนิมิตวัดสวัสดีชั้นดาวดึงส์เป็นต้นขอ จงเสด็จลงมาเป็นสักขี พยานในวันนี้ด้วยเถิดสาธุ สี